เอาละครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา พูดคุยเรื่อง การวิจัยสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็คงจะพูดในประเด็นของวิจัย 5 บท วิจัยที่นักศึกษาหรือคนทุกบุคนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโททำกัน หรือบุคคลทั่วไปทำกันนักวิจัยทั่วไปทำนะครับ ทำไมผมพูดว่าวิจัย 5 บทครับจริงคือจริงๆวิจัยเนี่ย บางส่วนเนี่ยมันจะมี วิจัยเขาเรียกวิจัยหน้าเดียวนะ คือวิจัยหน้าเดียวเนี่ยก็คือจริงๆมันก็ไม่ใช่หน้าเดียวแล้วนะครับ มัน 4-5 หน้า 10 หน้าก็ได้ แต่หมายถึงว่ามันเป็นประเด็นที่มันสั้น ไว อย่างเช่นที่นิยมกันก็คือ วิจัยในชั้นเรียน นักเรียนหรือนักเรียนคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งมีปัญหาอย่างเนี้ยนะครับ ครูก็สามารถที่จะไป ลองไปใช้กระบวนการวิธีการกับนักศึกษาคนนั้นหรือกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ ก่อนหลังใช้เครื่องมือ นะครับ ก็ รายงานผลมาก็จบแล้ว ก็ถือว่าเป็นวิจัย ประเภทหนึ่ง เป็นวิจัยหน้าเดียว นะครับ หนึ่งหน้า แต่พอเขียนจริงๆมันก็ไม่ได้หนึ่งหน้าแล้วนะครับ มันบางทีมันก็เลยเถิด หรือบางทีมันก็ อาจจะสั้นกว่าก็ได้ มันไม่ได้ มันแค่เป็นบอกว่าเป็นวิจัยที่ทำง่ายๆ แล้วก็ ต้องการ ทำเร็ว ปิดเร็ว จบเร็ว ให้ผลเร็ว นะครับ ก็จะมีวิจัยหน้าเดียว แต่ทีนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือ ที่ทำกันโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ เราจะเป็นวิจัย เขาเรียกวิจัย5บท วิจัย5บท ทีนี้ไอ้คำว่าวิจัย5บทมันมาจากไหนล่ะฮะ คือ ในเวลาทำวิทยานิพนธ์หรือวิจัยทั่วๆไปก็จะมีลักษณะบท1 2 3 4 5แบบนี้จริงๆด้วย นะครับ โดยเฉพาะพวกวิทยานิพนธ์เนี่ยชัด เกือบทุกมหาวิทยาลัยบังคับว่ามี5บทแบบนี้ แต่นัยยะของมันจริงๆเนี่ยนะครับ นัยยะของมันจริงๆมันคือวิจัย5ส่วนมากกว่า คือมันจะมี10บท มี3บท มี4บทก็ได้นะครับ ในเล่มอ่ะแท้จริงแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมี5บทเป๊ะเราถึงเรียกว่าวิจัย5บทนะ แต่ในความหมายของมันก็คือมันต้องมีองค์ประกอบ5ส่วน นะครับ ก็คือมีความเป็น ก็เรียกมีความ สัมพันธ์อะไรกันมากกว่าวิจัยหน้าเดียวเมื่อกี้นะครับ มีเรื่องราว มากกว่าแหละนะครับ มีตรรกะ มีกระบวนการมากขึ้น นะครับ อย่างนี้เรียกว่าวิจัย5ส่วนฮะ หรือเรานิยมก็คือ5บท ทีนี้ ใน ในคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า5บทมันคืออะไรก่อนนะครับจากนั้น ถ้าท่านจะเห็นว่าจะมีเส้นระยงระยางเต็มไปหมดเลยซึ่งคงใช้เวลาอธิบายนานผมก็จะทยอยไปทีละส่วนก็แล้วกัน คำว่าวิจัย5บทหรือวิจัย5ส่วนเนี่ยนะครับมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่5ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนนำหรือบทนำนะบทนำก็คือต้องมาเล่าเท้าความให้คนอ่านเขาดูให้เขารู้เรื่องก่อนนะครับว่าเราเนี่ย จะเจออะไรมาเราอยากจะแก้ปัญหาอะไรเรามีวัตถุประสงค์อะไรแบบนี้นะครับนั่นคือ นำเรื่องเข้าสู่งานของเราก่อน นะครับ นั่นคือส่วนนำ ทีนี้ พอส่วนที่2ครับหลังจากที่เรา เจอประเด็นเจอเรื่องอะไรเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปย้อนดูครับว่า ในอดีต มันเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับบทนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็น บททบทวนวรรณกรรม ซึ่งมันไปทบทวนอะไรได้บ้างนะครับก็ไปทบทวนเอกสารทบทวนแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องงานวิจัยที่เกี่ยวข้องต่างๆก็คือไปดูย้อนในอดีตหรือดูแม้กระทั่งข้อมูลปัจจุบันที่เป็นปัจจุบันเป็นอะไรอยู่เนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างมีคนมีใครศึกษาอะไรกันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้ เอาละทีนี้พอเราได้ตรงนี้เราก็จะเริ่มได้ นักวิจัยเนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่าไอ้ที่เราทำมันก็มีคนทำนะเขาใช้รูปแบบแบบนู้นแบบนี้ในการวิเคราะห์ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเริ่มได้ไอเดีย นะฮะเริ่มได้ไอเดียมา เริ่มได้วิธีการมานะครับจากนั้นก็มาออกแบบครับ อ่ะครั้งนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ก็ต้องมาเล่าให้ฟังครับเป็นส่วนของระเบียบวิธีวิจัย ก็คือเราจัดระเบียบการวิจัยของเราในครั้งนี้อย่างไร ก็ต้องมาเล่าให้ฟังครับ มาเล่าให้ฟังก็มาจากไหนล่ะฮะก็มาจากที่เราไปทบทวนมันนั่นแหละนะครับที่ไปทบทวนมาเรื่องนี้คนนู้นทำแบบนั้นคนนั้นทำแบบนี้อะไรพวกนี้นะครับแล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะให้เหมาะสม นะครับก็อย่าลืมนะเวลาเราทำวิจัยมันมีเรื่องงบเรื่องคนเรื่องเงินเรื่องงานอะไรเข้ามาเยอะเนี่ยนะครับ แต่ละคนอาจ จะกำหนดระเบียบวิธี ไม่เหมือนกันแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตาม นะครับก็มาสรุปให้กับคนอ่านเขาฟังนะครับว่า ไอ้ของฉันเนี่ยมันทำโดยวิธีนี้นะครับนั่นก็คือส่วนที่3ครับ มาสรุปให้ฟังว่าระเบียบวิธีวิจัยของเราเป็นอย่างไร นะฮะเอาละครับทีนี้พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ มันก็จะเริ่มได้ข้อมูลอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไปในส่วนของบทที่4นะครับ ขั้นตอนระหว่างบทที่3กับบทที่4นี่ก็คือเริ่มมาทำการวิเคราะห์เริ่มมาว่าตามที่เราวางแผนไว้นะครับมันก็จะได้ผลวิจัยออกมา นะครับ บทที่ 4 ก็จะเป็นผลวิจัย นะฮะ พอได้ผลวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ขั้นตอนสำคัญเหมือนกันนะ ที่จริงผลมันจะมาสำคัญเอาตอนบทที่ 5 เนี่ยแหละนะครับ ก็คือต้องมาสรุปให้คนอ่านก็ฟัง นะครับ ว่าไอ้ที่ไปศึกษามาผลของฉันเป็นอย่างไร นะครับ สรุปผลของเราเรียบร้อยแล้ว ลองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นดูซิว่าเป็นยังไง เหมือนหรือต่างกันอย่างไร นะครับ เพราะอะไร แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไร อันนี้ก็จะเป็นส่วนของบทที่ 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าดูจริงๆมันคือวิจัย 5 ส่วน ไม่ใช่วิจัย 5 บทนะครับทำจบในบทเดียวก็ไม่มีใครว่าอะไรครับ แต่ให้มีองค์ประกอบทั้ง 5 ส่วนนี้อยู่ แต่เอาก็จริงๆนะมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาแบ่ง เป็นส่วนๆ แล้วมาแบ่งเป็นบทๆแบบนี้ มันจะได้ดูเป็นหมวดหมู่ดีนะครับ นี่คือตรงวิจัย 5 ส่วน นะครับ วิจัย 5 บท ทีนี้ พอเวลาจะไป กระบวนการของวิจัยเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ว่าเราจะไปทำเป็นวิทยานิพนธ์หรือเป็นงานวิจัยสำหรับนักศึกษาหรือจะเป็นนักวิจัยไปขอทุนเนี่ยนะครับ จริงๆอยู่ดีๆเราจะเดินมือเปล่าเข้าไปมันก็ไม่ได้ครับ เบื้องต้นจริงๆเราต้องมีหัวข้อวิจัยตรงนี้ไปคุยไปเสนอ นะครับ เรามีหัวข้อมีไอเดียแบบนี้ ก็คือจริงๆมันทำ คร่าวๆไปก่อน หรืออย่างน้อยก็ให้ได้บทที่ 1 ไปก่อน นะครับนำเรื่องไปก่อน ไปคุยกับเขาคุยกับอาจารย์ หรือคุยกับผู้ให้ทุนนะครับว่า เราสนใจประมาณนี้ สนใจที่ทำงานประมาณนี้ เพราะจริงๆผู้ให้ทุนเองก็จะกำหนดประเด็นวิจัยมาให้แล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาร่างๆแพลนๆไปเสนอเขาดูว่า ประมาณเนี้ยโอเคไหมคุณเห็นด้วยไหม อาจารย์เห็นด้วยไหม นะครับ นั่นคือคุยกันในประเด็นหัวข้อก่อน นะครับ ประเด็นวิจัยก่อนว่าอยู่ตรงประมาณนี้ นะครับ จากนั้นพอถ้าเกิดว่าทุกอย่างลงตัวอนุมัติ อาจารย์เห็นด้วยหรือทางผู้ให้ทุนเขาเห็นด้วยเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มมาทำบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 นะครับทำไปเพื่ออะไรครับ ตรงนี้เขาจะเรียก เค้าโครงหรือแบบแปลนของงานของเราแล้วล่ะนะครับ ทีนี้เป็นโครงสร้าง บ้านเป็นแปลนบ้านขึ้นมา ซึ่งอาจจะยังไม่สมบูรณ์อะไร 100% เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเป็น สอบถ้าเป็นนักศึกษาก็จะเป็นการสอบเค้าโครงนะครับเสนอเค้าโครงวิจัย หรือสอบเค้าโครงวิทยานิพนธ์ ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบอยู่ 3 บทนะฮะส่วนแรกไปเสนอหัวข้อก่อนนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเริ่มมา ว่าด้วยเรื่องของเค้าโครงอยู่ 3 บท 3 ส่วน ซึ่งมันก็จะเห็นทรงบ้านนะแต่จะไม่เห็นตัวบ้านไม่เห็นแปลนบ้านแล้ว ครับ จากนั้นถ้าเกิดว่า โอเค ทั้งที่เราไปเสนอแล้วก็ตอบรับเนี่ยนะครับ ก็จะได้ปรับปรุงให้เรียบร้อย แล้วก็ จะเอาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับ เริ่มไปเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะพอเราไปเก็บไปวิเคราะห์แล้วบางทีเราอาจจะมีวัตถุประสงค์หลายข้อเนี่ยนะครับ งานของเราเนี่ย มันสามารถไปตีพิมพ์ไปเผยแพร่ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอเล่มสมบูรณ์ นะฮะได้วัตถุประสงค์มาข้อหนึ่งก็ลองไปนำเสนอเวทีต่างๆ หรือลงไปตีพิมพ์เลยส่งให้ผู้ส่งเขาไปอ่าน ซึ่งจะมีผลดีมากเลยนะครับ ถ้าเราส่งให้เขาไปอ่านก่อนเนี่ยนะ เพราะว่าส่วนของการที่พอคนมาดูหรือคนมาอ่านเนี่ยก็จะมีข้อคอมเมนต์ นะครับ จะมีข้อคอมเมนต์มาให้เรา ในส่วนข้อคอมเมนต์ตรงนี้ตอนที่เรามาทำเล่มจริงๆเราก็ จะได้ไอเดียในการที่จะปรับปรุงเล่มให้เหมาะสมได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้เล่มสมบูรณ์ นะครับ ลองไปนำเสนอผลงานดู นะเล่มสมบูรณ์ก็ค่อยมาทำมาเอาที่เขาคอมเมนต์มาบ้างอะไรมาบ้างมาปรับปรุง แล้วก็ทำเป็นเล่มฉบับสมบูรณ์ หรือรอเล่มสมบูรณ์แล้วเผยแพร่ก็มีก็ทำได้หมดแหละนะครับ นะแต่ว่า มัน ถ้าคนที่ทำวิจัยจริงๆที่ไปรับทุนเข้ามาหรือนักศึกษาที่ทำ วิทยานิพนธ์ป.โทอะไรแบบเนี้ยป.เอกอย่างเงี้ยนะครับ ทางที่ดีควรจะทยอยเผยแพร่ไปเรื่อยๆนะเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้เงื่อนไขของทุนต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็เน้นว่าเราต้องไปนำเสนอในเวทีต่างๆ หรือให้ไปนำเสนอในวารสารต่างๆมากขึ้น ครับก็สรุปก็ประมาณนี้ก่อนนะครับในรายละเอียดข้างในเดี๋ยวค่อยคุยกันอย่างนี้ให้รู้ว่าวิจัยที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นวิจัย 5 บทนะครับมีส่วนนำมีส่วนทบทวนวรรณกรรม มีส่วนระเบียบวิธีวิจัยมีส่วนของผลวิจัยและสุดท้ายเป็นส่วนของการสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าอย่างนี้ครับที่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า เรา เท่าที่ผ่านมาเนี่ยความเข้าใจของเรามันแยกส่วน กันอยู่ตาม แนวคิดทฤษฎีก็ไปแยกเป็นเรื่องนึงคือเราทำงานทีละชิ้นทีละชิ้นน่ะโดยที่ลืมไปครับว่าทุกอย่างในวิจัยเนี่ยเนาะ มันเชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมดเลย นะครับ จะหยิบเส้นตรงไหนขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะดึงไอ้ตรงจุด อื่นเนี่ยขยับไปด้วยหมดเลย ดังนั้นก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมาครับเพื่อจะมาอธิบายว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้กับเรื่องนี้มันไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ยังไงเอาไปใช้ประโยชน์อีกทีนึงในตอนไหนอย่างไรบ้าง นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับอันนี้ขอแนะนำครับว่า วิจัย5ส่วนหรือวิจัย5บทเนี่ยมันมี เนื้อหาสาระอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ